Here we go หงส์ติดเทอร์โบ คว้าอิซัค อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขม แจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่านอกเหนือจากผลงานการครองจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษของลิเวอร์พูลแล้ว อีกหนึ่งข่าวดีต้อนรับวันหวยออกของเหล่าบรรดาเดอะค็อปก็คือการได้กองหน้าระดับพระกาฬรายใหม่มาร่วมทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขาย ล่าสุดสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บรรลุข้อตกลงกับนิวคาสเซิลในการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ของเกาะอังกฤษโดยอิซัคนะครับจะเซ็นสัญญาล่าตะข่ายในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา หก ปีด้วยกัน สำหรับอิซัควัย ยี่สิบห้า ปีย้ายจากเรอัลโซเซดัดมาอยู่กับนิวคาสเซิลเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัว หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ก่อนจะกลายเป็นเครื่องจักรถล่มประตูให้กับทัพสาลิกาดงด้วยสถิติตะบันไป หกสิบสอง ประตูจากการลงสนาม หนึ่งร้อยเก้า เกมให้กับทีมดังแดนอีสานของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยสไตล์การเล่นของอิซัคถือเป็นกองหน้าสมัยใหม่ที่มีความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร แต่เล่นบอลกับพื้นได้ดีคล่องตัวไม่ใช่กองหน้าสไตล์ยืนค้ำเพียงอย่างเดียว ขณะที่การเคลื่อนที่ถือว่าอิซัคมีการอ่านเกมและวิ่งหาพื้นที่ว่างได้อย่างฉลาด โดยเฉพาะการฉีกตัวออกด้านข้างเพื่อดึงเซนเตอร์แบ็กคู่แข่ง ด้านการจบสกอร์หัวหอกสวีดิชนะครับมีทั้งความคมในการยิงในกรอบเขตโทษและการซัดไกลนอกกรอบ ส่วนการเชื่อมเกมอิซัคสามารถลงมาล้วงบอลทำชิ่งกับกองกลางหรือปีกได้ดีคล้ายกับสไตล์กองหน้า false nine สำหรับสไตล์การเล่นและการเคลื่อนที่ของอิซัคนะครับถือเป็นกองหน้าที่มีความยืดหยุ่นสามารถเล่นได้ในหลายระบบไม่ว่าจะเป็นระบบ สี่ สาม สาม และระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่อิซัคสามารถยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนดาร์วินนูนเยส จะช่วยให้ลิเวอร์พูลนะครับมีตัวจบสกอร์ที่หลากหลายมากกว่าเดิม มีทั้งลูกกลางอากาศและการต่อบอลบนพื้น การเคลื่อนที่ของอิซัคนะครับจะเป็นการเปิดพื้นที่ให้ซาร่าและฟอเรสเวียสรวมไปถึงแนวรุกคนอื่นๆใช้สปีดโจมตีช่องว่างด้านใน สำหรับบทบาท false nine นะครับหากสล็อตเลือกใช้ระบบ pressing สูงอิซัคสามารถปรับตัวเป็น false nine ได้เขาสามารถถอยต่ำดึงกองหลังออกจากตำแหน่งและเปิดพื้นที่ให้ตัวรุกจากแถวสองเติมเข้าไปทำประตู ลิเวอร์พูลครับกำลังจะได้กองหน้าที่ครบเครื่องมากกว่าแค่การยิงประตูเกมรุกมีความหลากหลายนะครับไม่ต้องพึ่งการครอสจากด้านข้างเพียงอย่างเดียว การ pressing อาจยังต้องปรับเพราะอิซัคไม่ใช่กองหน้าที่วิ่งไล่บอลหนักเท่านูนเยส แต่จะชดเชยด้วยการยืนตำแหน่งและการดักบอล ส่วนในเกมใหญ่นะครับการมีอิซัคทำให้ลิเวอร์พูลคุมจังหวะและใช้บอลฉลาดขึ้น ไม่เร่งจังหวะเกินไปเหมือนที่ผ่านมาดังนั้นครับการที่ลิเวอร์พูลได้อิซัคมาร่วมทีมจะเป็นการเพิ่มมิติใหม่ให้กับแนวรุกทั้งความคมทั้งความยืดหยุ่นและความเข้าใจเกมในระดับสูงซึ่งอาจช่วยให้หงแดงน่าสะพรึงกลัวขึ้นเป็นทวีคูณในซีซั่นนี้เลยทีเดียว สำหรับลิเวอร์พูลนะครับหลังเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยการออกสตาร์ทอันยอดเยี่ยมนะครับชนะรวดสามเกมเก็บไปเก้าแต้ม โดยโปรแกรมนัดต่อไปของหงแดงนะครับหลังโปรแกรมฟีฟ่าเดย์จะต้องบุกไปเยือนเบิร์นลีย์ในวันอาทิตย์ที่สิบสี่กันยายนนี้คิกออฟเวลาสองทุ่มตามเวลาประเทศไทย อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับพี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ